สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเทเช่นเคยเลยพี่น้อง เทวันเทฝั่งนั้น บัดสิมาเทฝั่งนี้พี่น้อง ก็สิเบิดประมาณสามสอบปูนพี่น้อง เอาแผ่นอยู่ตายนะ <laughs> ใส่ในน่ะสองล้อเด้อแบบ
เออ ตัวนี้บ่ได้เนาะ
หน้าดินเฮาก็ปรับเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็เทฝั่งนี้พี่น้อง เพิ่นสิล้างถ้วยหว่างนี้เด้อพี่น้องเด้อ ล้างถ้วยล้างบ่วงหว่างนี้
ลูกหนึ่งเอาอยู่หน้าบ้านบ่ฮะ
เทแล้วแล้วพี่น้อง แข็งแล้ว เหยียบได้แล้ว
สบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาต่องานการเทอีกคือเก่าเด้อพี่น้องจ๋า กวดกวดได้เด้อแพนเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวรถเขาสิมาดัน กวดท่อนเข้าไปเลย เอาอันน่ะ อันนุกนุกเอาคาดมาแน่นาง เอาคาดมาอันกวด บอกแล้วเรียบร้อยแล้ว 1,000 บาทพี่น้อง แม่น มาไถหน้าเฮือนนี่ หากรถเขาบ่ทันมา เขายังพักเที่ยงกินข้าวอยู่ หึ โอ้ มันหลายมื้อเฮ้ย ข้อยต้องการให้มันแล้ว ไหวบ่ ดินมันแข็งได้แหละ รถดันพัดมื้อเดียว คนเฮ็ดพัดหลายมื้อกว่ามันนะ เบากะหน้าเข็น
ไว้มีแห้งกว่าเลย
รถเขาสิมาดันเด้อ ก็เลยให้สาวนุกมากวดก่อน กวดดินเขา เสียดายอันทราย ซื้อแพง ส่วนปนกันเลย นี่ก็ส่วนปูน อ้นก็ได้ซื้อมา 10 สอบพี่น้อง ปูนซื้อ 10 สอบ สิเทมาเรื่อยๆ พี้ละ จนฮอดพี้ละพี่น้อง เทวางนี่ก่อน เทมื้อละสามสอบเนาะนะ จั่งบ่เป็นขี้ตม สิค่อยเทไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยนี่แหละ โอ้ย มืดมืด ขอโทษขออภัยนำ
ประมาณ 3 เดือนมาเอาอยู่นี่เจ้า
บ่าวหวานเฮ็ดหยัง
ไปเกลือไก่พี่น้องเอ้ย
ได้ไก่ เราได้มาขังใส่สุมไว้อยู่นี่เด้อพี่น้อง สองแม่
ออกอีกแล้ว ออกอีกแม่นึงเป็นพันเลยนะ
เอา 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 คู่ผัวเมียนี่เอาแล้ว เกิดศึกแล้ว
มาจับทวนมือเดียวเช็ดว้าว เออ แบบนี้เหรอวะ เหนื่อยไหมคนดี มีพี่เป็นแฟน
โอ้ย โคตรเลย
อันนั้นก็อยากฟังคำตอบชัดๆ เหนื่อยไหม
คนดีมีพี่เป็นแฟน โคตรเลย โคตรเหนื่อยเลยพี่น้อง
เอาละ เอาละ อยู่ในใจเสมอ
เหนื่อยเลย
อยู่ในใจเสมอ ฮู้บ่
ต่ายอรทัยได้
ต่ายอรทัย
บ่ บ่ บ่
ยังฮักคือเก่า จังใด แม่นบ่แพน
บ่แม่น
อยู่ว่าจะดอก
ตายสิให้นำบ่
โอ้ย คันอ้ายตายก็จะเอาไผสุมตื่มโลดแล้ว
มาสร้างว่าแถวบ้าน
อ้าว นั่นแหละบาดนี้
ขาดอ้ายไปแล้วจะรู้สึกว่าจังสีแพน
ขาดอ้ายไปเนาะก็มีผัวใหม่แล้วแล้ว
สร้างว่าแท้
พี่น้องเบิ่งแน่
เว้าอยู่เว้าความม่วนกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย มีไผเด้จะเว้าแทนแล้ว
ต่อรอแล้ว
สาวนุกสู้เพื่อบ่าวแพนได้ไหม
สู้เพื่อบ่าวแพนบ่ได้
โอ้ สู้เพื่อบ่าวแพนได้อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว
สร้างว่าแท้ สู้เพื่อพี่ได้ไหม เพลงของไผร้อง
สู้บ่ได้ ได้สู้เพื่อลูกยังได้อยู่
มาสร้างว่า มาสร้างว่าแท้น้อนะ
ใจดำเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย สุดๆ เลยเหรอ ดำสุดๆ ดีก็ดีสุด ร้ายก็ร้ายสุด
มันก็มาผสมทางนี้พี่น้อง กล้องก็อยากมืดๆ หน่อยพี่น้องจ๋า นี่ก็เทยับไปเทื่อน้อยเทื่อน้อยพี่น้อง เทยับไปนี่ ยับไปนี่ ยับนี่ เทื่อน้อย
ตอนนี้เฮาก็มาปูนไว้เด้อพี่น้องเด้อ เฮาเอาหินเข้าแล้วมาทรายประมาณ เอ้ย มาน้ำประมาณ 30 นาทีพี่น้องเอ้ย 30 นาทีให้ปูนมันในนะพี่น้อง ให้มันได้แบบนี้ แล้วก็เทใส่ เทไปฮอดนั่นแหละ เพียงประตูพี่น้อง
ลุก ลุก หิ้วน้ำเย็นมาแน่
ได้มาแล้ว ตอนนี้ก็แล้วเด้อพี่น้อง ผลงานเทปูนมื้อนี้พี่น้อง เบิดอยู่สามลูกพี่น้อง ซอยกันเทกับบ่าวแพนนะ มื้อนี้เขาก็มาปรับหน้าดินนี่พี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เบิดสามลูก เทไปเรื่อยเล็กละน้อยพี่น้อง เพราะว่าเงินตาอ้นก็บ่หลายนะ บ่ คันไปจ้างกรรมกรก็ <laughs> บ่มีเงินจ่ายเขา มันต้องเฮ็ดมื้อละลูกสองลูก ซอยกันเฮ็ดพี่น้อง บ่าวแพนก็อยู่ ก็ได้หาบ่าวแพนแหละ ตาอ้นก็ให้รถฟอร์ดเขามาดุดเด้อพี่น้อง ดุดหน้าทาง พาไปเบิ่งก่อนว่ามันเป็นแบบใด ของจุนพูนแล้วพี่น้อง <laughs> ถ่ายเนาะ กองบางใหญ่เลยพี่น้อง เฮาก็สิเฮ็ดตัวนี้อีกบัดนี้พี่น้องเอ้ย งานบ่แล้วจักเทื่อแล้ว ซอยกันเฮ็ด เขาดันหลายเติบพี่น้อง กะน้าก็ระวังอยู่พี่น้อง ย้านหมามาเหยียบ เพราะว่าเททุกเทื่อต้องมีหมามาเหยียบ หมา เผาหมากับพี่น้อง กาแฟพี่น้อง ย้านหมาพ่อวันมาเหยียบ งานคือเห็นแหละพี่น้อง ไปเรื่อยๆ แต่ละมื้อ กะน้าก็ยังบ่ทันมีเวียกไปไสพี่น้อง พุ้นแหละ สมมุติเฮือนตาอ้นแล้วพุ้นแหละสิไป บางเทื่อก็สิไปซอยพ่อนะ เฮ็ดเวียก ไปซอยอ้ายนะ งานตาอ้นสำเร็จหยุดว่างพี่น้อง เวลามันแห้งแล้วเราสิปั่นอีกบาดหนึ่งพี่น้อง ปั่นหน้ามันนะ ปั่นหยาบแล้วไปพลอยกวาด ปั่นหน้ามันพี่น้อง ปั่นแล้วเอาไม้พลอยกวาด ถ้ามันสมังหน่อยหนึ่ง เพราะเฮาก็หากะเทนี่ เวลาเฮาเข้าเหยียบมันก็สิเป็นฮอยตีนนะพี่น้อง เอาถ้ามันสมังหน่อยหนึ่งพู้นแหละ มันแข็งหน่อยหนึ่ง เฮาก็เอาตีนเข้าไปปั่นเหยียบได้พี่น้อง ปั่นให้มันงามนะ เว้าซั่นซะพี่น้อง คลิปนี้กาน้าก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ คัน FC เข้ามาใหม่ก็ลืมกดติดตามเด้อพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง บ๊ายบาย ลาไปก่อน